ครับมื้อนี้นะครับ นึ่งไก่นะครับนุ่มมิกนะครับนุ่มมิกสิเฮ็ดสู่กินนะครับตอนนี้กำลัง หั่นนี่อย่างอยู่นุ่มมิก
อันพริกครับ
หั่นพริกอุ้ยสุดยอดเลยมื้อนี้ของแท้เลยล่ะครับผม
พริกมันบ่แห้ง
บรรยากาศก็ดีฝนตกนะครับ บรรยากาศดีดีนะครับเอานุ่มมิกประกอบอาหารเบิ่งดูว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บมื้อนี้ นะครับ ครับมาเบิ่งกันนะครับ ว่าสิออกมารูปแบบใดนะครับมื้อนี้แต่ก็กินตามสไตล์ที่กินคือเก่าแหล้วนะครับเนาะ นุ่มบอนเพิ่นถือลอตเตอรี่นะครับเพิ่นตอนนี้เพิ่นอยู่ข้างในอยู่ นุ่มบอนซุ่มเม็ดนี่ยังอยู่เนาะเนาะ นุ่มบอน โอ้นี่ครับเจ้าของผู้เพิ่นถือลอตเตอรี่ครับผม
บอกว่า บอก
โอ้
บอกป่านถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะถือสองตัวหนึ่งอะไร
นะครับถือลอตเตอรี่ เพิ่นเพิ่นถือสองสองใบว่าแม่นเถอะ
สองใบ
สองใบเออสองใบ
สองตัว บอกซะถึงรางวัลที่หนึ่งเลย
นะครับ
ไม่อายคนนะ
มื้อนี้เพิ่น ก็เลยซื้อ แนวมา ฉลองนะครับหนึ่งไก่โอ้ เป็นตาแซ่บขนาด
ผมลืมเข้าไปหาผม
เบิ่งทาต่ำคกของนุ่มมิกรถนุ่มมิกหันหน้ามาเบิ่งดูเป็นไดโอ้สุดยอดเยี่ยมเยี่ยมนะครับผมอ่ามาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ
เจ๊กเจ๊กเสียเสีย ขาดแต่ขา
ขาดแต่คา
สัมภาษณ์วันวันไป
นี่ละมันแซ่บคือเก่าละนุ่มมิกแซ่บคือเก่าหั่นละ
ลอตเตอรี่สองใบได้สี่พัน โอ้ยมันคุ้มค่ากัน
เอาบาดนี้พร้อมแล้วนุ่มมิกลองเอาใส่เบิ่งดูบาดนี้
ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอน
พอ
ขั้นตอน
เดี๋ยวต้มแล้วครับ
กรุบกรุบเลย
ของแท้ของแท้
ของเนี่ย
โอ้ทีเด็ดเลยบาด
นี่ น้ำเดียวพอ
น้ำเดียวพอเลยเตนุ่มมิก
บ่ต้องเอาหลายน้ำครับ ตาติดตาม
ส่วน
ตอนนั้นถูกครับ
ส่วนมากมันต้องสองน้ำเลย น้ำเดียวบุยุหรอก
น้ำน้ำอีหยังสองน้ำมันนุ่มบอลน้ำต้มไก่เต
บอกผม เพิ่นว่าผมบ่เป็นคนบ่ดี
น้ำต้มไก่ต้องเอาประมาณจากสองน้ำมันค่อยสิเปื่อยนะครับผม
ไม่ไม่กับสามน้ำหมดแล้วมันเก่งแล้วก็น้ำเดียวก็ได้
มันค่อยสิเปื่อยมันบ่นุ่มบอล โอ้ยสุดยอดเลยบาน
ไปเขาถึงนั่งหนา
ไปสามสิบนาทีแล้วครับ ไปเฮาไปเบิ่ง ไอ้ หนึ่งไก่เฮา
เอาไปเบิ่งตัวนุ่มมิกเป็นยังไง ของแท้เลยติโอ้มันฮ้อนระวังมือเด้อ
โอ้
โอ้ยสุดยอดเลยนุ่มมิกมันอัศจรรย์
สุดยอดเลย หาหน้าตา
งานเขาเลย คือน้ำกับเขาเปิดเลย บอกว่าเหนียวนี่แหละบอกว่าตลาด
เป็นยังไงนุ่มมิก
เดี๋ยวเรามาลองซิมเบิ่งครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงครับ
เข้าท่าบ่
เฮ้ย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 มัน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 ใส่ไม่ได้มัน
สุดยอดครับ
สุดยอด
ใส่ไม่ได้อย่าไปใส่ มันใส่ไม่ได้อย่าไปใส่
มันเปื่อยบ่หนุ่มเมก
เปรี้ยวอยู่ครับ
เข้าท่าอยู่บ่
ท่าขอท่า
นี่ได้หัวใจพอดีวะ กินแล้วมีหัวใจไง อืม
เข้าท่าบ่หนุ่มบอล
ลวกปากครับ
โอ้คือใส่ซ้อนอันใหญ่แท้หนุ่มบอล <laughs>
ตั้งแต่เลียเป็นเนี่ยก็กินเค็มมาตลอดนะ น้ำหน่อยเพื่อนเนาะ
มันหัวออกฟองเดี๋ยวน้ำ น้ำหัวออกฟอง
แซ่บแซ่บ
อันนี้เป็นฝีมือของหนุ่มมิกเด้อครับผมหนุ่มมิกเพิ่นมาจากวัดเส้าหลินไหมไหม <laughs> ออกจากวัดเส้าหลินมาไหมไหม
เวลาสามร้อยปีสองพันยี่สิบ ของแท้
ครับผมนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม